กล้วย มะเขือเปราะ มะเขือพวง ถั่วพู และพืชผักสวนครัวเหล่านี้ เป็นผลผลิตทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรี เข้ามาให้ความรู้แก่เกษตรกร เรื่องการทำเกษตรแบบผสมผสานตามความเหมาะสมของสภาพดิน เพราะแต่เดิมเกษตรกรส่วนใหญ่ของอำเภอวิหารแดง นิยมปลูกข้าวแต่เพียงอย่างเดียว ซึ่งสภาพดินในพื้นที่แห่งนี้อยู่ในระดับ S3 และ N คือมีความเหมาะสมเล็กน้อย และไม่เหมาะสมเลยสำหรับการปลูกข้าว ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้ มีคุณภาพที่ต่ำกว่ามาตรฐาน ขายไม่ได้ราคา แต่ด้วยข้อมูลการรายงานสภาพดินจากโครงการ Zoning by Agri-Map ซึ่งเป็นนโยบายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ส่งเสริมให้มีการปลูกพืชตามความเหมาะสม กับสภาพดินในแต่ละพื้นที่นั้นๆ ทางสถานีพัฒนาที่ดินสระบุรีนำโดยเจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญการ จึงได้สนองนโยบายภาครัฐ ด้วยการเข้ามาสร้างความเข้าใจ และชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ของการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพดิน พร้อมยกร่องสวนให้แก่เกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมโครงการ เพื่อสร้างเป็นแปลงเกษตรแบบผสมผสานตัวอย่าง ให้กับเกษตรกรรายอื่น ซึ่งจะเป็นการยกระดับคุณภาพผลผลิต และความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้น
อย่างตรงนี้ก็จะมีก็ข้อจำกัดก็เกิดกับปัญหาของดินนะครับ ไม่ว่าจะดิน น้ำนะครับ ตรงนี้จะเข้ามาเขาเรียกอะไรมาครอบทับกับแผนที่ก็จะปรากฏเรื่องของความเหมาะสมไม่เหมาะสม ตรงนั้นเป็นตัวหนึ่งทำให้เราสามารถเดินไปหาเกษตรกรได้ แล้วก็ชี้เขาว่าตรงนี้ไม่เหมาะสมนะครับในการปลูกข้าว แต่อาจจะเหมาะสมในการปลูก ข้าวโพดหรือมันสำปะหลัง เราก็จะมีทางเลือกให้เขา นะครับ เป็นเบื้องต้นในการที่จะ ขับเคลื่อนเรื่องของนโยบายการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรกรรมหรือโซนนิ่งโดยใช้แผนที่ของทางกรมพัฒนาที่ดินเข้ามาเกี่ยวครับ
อย่างเช่นนางสมพิษบุญนาคและนางสมพิษบุญอิน เกษตรกรหมู่ 9 ตำบลหนองสวง ที่ได้ทำตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ปรับเปลี่ยนจากการปลูกข้าวแต่เพียงอย่างเดียว มาทำการเกษตรแบบผสมผสาน และปลูกพืชตามความเหมาะสมของคุณค่าดิน แม้จะอยู่ในช่วงระยะเริ่มต้น แต่เกษตรกรทั้งสองรายต่างยอมรับเป็นเสียงเดียวกันว่า การทำเกษตรในรูปแบบที่เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาที่ดินแนะนำนั้น ให้ผลผลิตที่ดีกว่าเดิม อีกทั้งระบบการจัดการในไร่นาที่ดีกว่า ยังส่งผลให้การดูแลพืชพันธุ์ต่างๆ ง่ายขึ้นอีกด้วย
ค่ะเมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นนาข้าว ตอนนี้พอ ทำไปแล้วมันได้ผลผลิตน้อย ไม่คุ้ม ลงทุนสูง พอกรมพัฒนาที่ดินเขาเข้ามา ยกร่องสวนให้ก็เลยมาลงมะเขือพวงกับไอ้กล้วยน้ำว้า ดีค่ะเพราะว่า มะเขือพวงกับกล้วยน้ำว้ามันใช้น้ำน้อย ช่วงหน้าแล้งอ่ะมันจะ เราใช้ระบบสปริงเกอร์มันก็จะประหยัด ตรงนี้
อ๋อดีขึ้นค่ะเพราะว่าได้เก็บ ผลผลิตในร่องสวนก็ได้เป็นผลผลิตที่เวลาบางทีเราไปซื้อผักข้างนอกกินอย่างเงี้ยจะมีสารพิษนะคะทีนี้พอเรามาปลูกเองเพราะ มีพื้นที่เราก็ กินสนิทใจนิดนึง <laughs> ไม่ต้องไปกินสารพิษข้างนอกอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันไม่มีสารพิษตกค้างนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นไม้แล้วก็ดินดีขึ้นนะคะ ไม่มีสารพิษดินก็ไม่แข็งกระด้างแล้วดินจะฟูพอดีมีญาติแนะนำให้เอาขี้ไก่แกลบมาลง รู้สึกดินฟูดีนะคะเป็นอินทรีย์นะคะ พอข้างๆบ้านเขาก็มีการเผาถ่านก็เอาน้ำส้มฟันไม้ตรงนั้นมาใช้ด้วยกันแมลงกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่จึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการทำการเกษตรแบบผสมผสานและการปลูกพืชโดยคำนึงถึงความเหมาะสมของสภาพดินในพื้นที่ ด้วยการสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการจากนโยบาย Zoning by Agri-Map ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐและเกษตรกรได้ทำงานอย่างบูรณาการร่วมกันสร้างการเกษตรแบบยั่งยืนที่พร้อมด้วยองค์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นอันจะเป็นการยกระดับการเกษตรไทยให้เข้มแข็งสร้างมาตรฐานผลผลิตสู่ระดับสากล เพื่อรองรับตลาดการค้าและสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่พี่น้องเกษตรกรไทย